มาแล้วค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงิน ห้า วันทำการในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มเลยนะคะ ที่รอคอยการจ่ายเงินผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐ แน่นอนค่ะ หลายคนรอคอยโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการ ที่รอคอยว่าทางรัฐบาลจะเพิ่มในส่วนของเบี้ยยังชีพ ให้ได้รับสิทธิ์แบบทั่วหน้าเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหน วันนี้ติดตามอัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกัน แล้วก็การปรับเพิ่มสวัสดิการต่างๆ จะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มในเดือนสิงหาคม อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เริ่มกันในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน สวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน และก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมซึ่งทุกวงเงินนะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สามารถใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐรูดซื้อสินค้าแล้วก็บริการได้เท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของการลดภาระค่าครองชีพ อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ใครที่ลงทะเบียนหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสิทธิ์จะได้รับนะคะในส่วนของการลดภาระค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟ เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งสิงหาคมรวมจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ยินดีด้วยนะคะมาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นอีกแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะเนื่องจากว่าเดือนสิงหาคมหยุดเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงกับวันแม่ด้วยจึงเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่แปดค่ะแปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นหลายคนที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการจะปรับเพิ่มเป็นทั่วหน้า หนึ่งพัน บาทเมื่อไหร่หรือว่าปรับแบบขั้นบันไดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเมื่อไหร่เรื่องนี้นะคะยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดแล้วก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติไม่มีการปรับเพิ่มปรับขึ้นหรือว่าเพิ่มบำนาญทั่วหน้า หนึ่งพัน บาทแต่อย่างใดค่ะเพราะฉะนั้นในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่แปดสิงหาคมนี้อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับกลุ่มผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแล้วก็เลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่แปดสิงหาคมนี้ด้วยเช่นกันผู้พิการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีกนะคะสองร้อยบาทรวมจ่ายในเดือนกรกฎาคมจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะและตามมาด้วยเงินอุดหนุนบุตรนะคะในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์กรมกิจการเด็กค่ะ ก็จะจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ สาม กลุ่มนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินสำหรับใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสม หรือว่าอสสทั่วประเทศค่ะ เงินค่าบริการอสม สองพัน บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในส่วนของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เป็นคนพิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้ว ก็จะได้รับเงินเพิ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเบี้ยผู้พิการนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการค่ะคุณผู้ชม และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากทางสำนักงานประกันสังคม เรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนค่ะในส่วนของการจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อคนสูงสุดคราวละไม่เกิน สาม คนอยู่ที่ สามพัน บาท จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน และต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายบุตรอายุไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการจ่ายเงินตามตารางการจ่ายเงินจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าชนกับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินสงเคราะห์บุตรจะถูกโอนตรงเข้าบัญชี หนึ่งพัน บาทให้กับผู้ปกครองในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ